สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะไปกู้ลอบครับ ที่เราวางไว้ หนึ่งคืนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะได้เป้าขับรถไปครับ ที่ท่าเรือสีธนูนะ ไปครับ บนเก่าทั้งไปนะ โอเคครับโอ้นู่นสะพานดูสิครับน้ำระดับน้ำโอ้โหลงเยอะเลย ลองไปดูครับ เดี๋ยวให้นาดาถือกล้องให้แล้วกัน ดูครับ เมื่อคืนนี่น้ำหล่นสะพานออกมาตรงนี้เลย โอ้โห ไปครับ อ่ะ ให้นาดาช่วยถือ มา อันนี้ล้อม นักบากอะ
โอ้มาดูกัน อู้
อู้หลายตัวหลายตัว
เพียบเลย
หลายตัวเลย
ไล่ตัวมาก
นี่
ว้าว
โอ้ ช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะดาบางบางแสงนะ
เดี๋ยว ตัวเล็กกันจะปล่อยไปนะ
อือหือ
สองสี่ห้าตัว
อือหือ
ห้าตัวห้าตัว ตรงนี้อีกรอบ อันนี้ตัวนึง อุ้ยปลาอะไรติดมาด้วยไม่รู้อะ
มีป้าด้วยเหรอ
เออเป็นลูกปลาตัว
ดูดิปูด้วย
ปุ๋ย
ปุ๋ย
นี่ลูกปลา เดี๋ยวได้ปล่อยลูกปลาก่อนวะเดี๋ยวมันตาย
ระวังมันแทงมันนะ โอ้ยมา
อืม ปลาวัวปลาวัว
ปลาวัวปลาเน่าอ่ะ
ปูหินเนาะ
ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ย
มันปูดำอ่ะ
ลูกปูเตชวนติดมาด้วย
อู้ตายแล้วปูเสฉวนสวยมากเลย นาน
ปูเตชวน
ดูดิ
อุ้ย มัน
ระวังนะ
รอบนี้กี่ตัวสองตัว โอ้โหข้ามันยึดอะ นี่
ปูเสฉวนเอาปล่อยไป
ปล่อยมันนะ
โอเค
เด็กหลอม
ปูเสฉวน
ปู
เข้าไปอยู่ในเปลือกหอยอ่ะ
อืม
โอ้ยนี่เป็นปลา ปลาตุ๊กแก
โอ้มีปลาด้วยอู้
ปูตัว
ปลาเก๋า
อู้ได้ปลาเก๋า เมื่อกี้มันตกปลากันได้แต่ เยอะเลย
กำลังสงสัยใช่ปูหินเหรอ
ใช่ <laughs> นี่แหละปูหิน
เออ อันนี้ตัว อันนี้ห้าตัว
ใส่หัวปลา
ใช้หมวกปลา
เยื่อ
โอ้ ตัวนั้นใหญ่มาก
เอ้ย
เอาขึ้นมาใหม่อะ เอาวันนี้ขึ้นมาใหม่มัน
เออ
อ่า
นี่ เอาหมดงาน
โอ้
โอ้โห ได้แกงแล้วนี่
เรามีท่านผู้ชมมาด้วย
นี่ถ้าวางแปดหลบคงจะได้เยอะนะ นี่ก็พอกินแล้วครับกับเมื่อคืนนะ
เอาอาหารทิ้งลงไปนะ
เอาทิ้งลงไปเลยนุกเลยกัน โอเค ได้กี่ตัวสี่รอบ โอ้ได้หลายตัวเลยนี่ ดูครับ อืม ได้ปลาตุ๊กแกตัวหนึ่งด้วยตัวใหญ่ๆไปเนาะ ดูดิ โอเคครับเอาไว้เท่านี้นะ พบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ก็ยังอยู่ที่สะพานของตาใจอีกนะครับโอ้โหสุดยอดมากดู บรรยากาศ บ๊ายบายครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาทำแกงส้มนะครับ แกงส้มหน่อไม้ครับ นี่ หน่อไม้ครับน่ากินมากเลยดูครับ เพิ่งดองเสร็จเลยนี่ ไปซื้อมานะครับนี่ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ นี่ครับแกงส้มก็ต้องมีเครื่องแกงส้มนะเครื่องแกงส้ม เคยครับกะปิมะนาว ใส่มะขามเปียกแล้วเดี๋ยวบอลจะบีบมะนาวใส่ลงไปด้วยนะครับ นี่กับปลาที่เราได้มา บอลก็เอาไปดักปูบางส่วนด้วยนะ แล้วก็ตัวใหญ่บอลให้แม่ไปแล้วครับปลากระบอก เนี่ยบอลจะเหลือกเอาปลากระบอก ตัวพอดีพอดีเลยครับ แกงส้ม เนี่ย ทำไว้แล้วครับนี่ปลาซ้ายด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูปูครับว่าได้เยอะเปล่า นี่ครับปู ที่ไปกู้ลอบมาด้วยครับนี่ โอ้โหได้เยอะเลย เดี๋ยวบอลจะ นึ่งนะครับเดี๋ยวจะ มีเพื่อนกินด้วยนะ ป้าจิ๋วกับพี่ยอดอาจจะกินด้วยเป้าไม่รู้ครับบอลก็เลยว่าไม่ได้หนังทำคลิปกินให้ดูนะครับบอลจะทำแต่ คลิปอาหารให้ดูนะ โอเคครับนี่ยังไม่ตายเลยดู เดี๋ยวบอลทำให้มันตายก่อนนะแล้วก็ไปนึ่งครับแล้วก็แกงส้ม นี่ครับปูตายแล้วครับ บอลก็ใส่น้ำไปนะ ต้มแล้วกันครับวันนี้ ต้มครับปิดฝาไว้ก่อน มาครับมาทำแกงส้ม โอเคครับเรามาเริ่มทำแกงส้มกัน อันดับแรกครับบนข้อใส่เครื่องแกง ลงไปหมดเลย กะปิครับ อีกนิดนึง คนให้ข้าวก้นครับ เปิดแก๊ส ใส่หน่อไม้ครับ หมดเลยครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ เครื่องแกงบนมีเท่านี้พอดีเลยบนคิดว่าน่าจะพอนะ รอให้น้ำเดือดแป๊บครับ นี่ครับในต้มปูบนข้อใส่กระเทียมไป สอง กีบครับ ปิดเลย โอเคครับเริ่มจะเดือดแล้ว บนข้อใส่น้ำปลานะ บนลงไปครับ ผงชูรส กากาว น้ำตาลครับนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะประมาณนี้ น้ำมะขามเปียกครับ นี่คนๆกัน ชิมดูก่อนครับเดี๋ยวบอลจะ <coughs> โอ้ยขอโทษ เดี๋ยวบอลจะบีบน้ำมะนาวใส่ตบท้ายนะ เกลือนิดหนึ่งครับ พอดีเลย นี่เกลือ โอเคครับเอาปลาใส่เบาก่อนเบาก่อน ปลากระบอก เดี๋ยวปลาตัวใหญ่นี่นาดาจะเอาไว้ อู้ตัวใหญ่เลยนาดาจะเอาไว้ทอดนะ หมดเลย ใส่ตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันครับ อ่ะเปิดแก๊สครับอย่าไปค้นนะ กดลงไป เดี๋ยวบนจะรอให้เนื้อปลาครับสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วเดี๋ยวบนก็บีบน้ำ มะนาวใส่ลงไปครับ โอเคครับโอ้ยเดือดปุดๆเลย บนเบาก่อนครับบีบมะนาวใส่ลงไป สองเสี้ยว อืมน่ากินมาก ปลาเหลือมจะสุกแล้วนะดู นี่ โอเคครับเปิดแก๊ส ชิมดูอีกทีนะ โอ้โห อร่อยมากเลยอ่ะ โอเคครับรอให้เนื้อปลาสุกนะบนก็จะปิดแก๊สเลยครับ มาดูปูครับ อู้ร้อน โอ้ กำลังจะสุกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเอาใส่ จานครับว่าจะน่ากินเปล่า นี่ครับโอ้โหเสร็จแล้วน่ากินมากดู นี่แกงส้ม ปูต้ม น้ำจิ้ม